นี่นายเจ้าของบ้านอยู่ไหนอ่ะฉันจะซื้อบ้านหลังนี้ นี่ท็อป เพื่อนร่วมห้องของพี่น้ำหวานจำได้ไหม ไอ้นี่ไงที่มันตามจีบน้ำหวาน
น้ำหวานจำได้ค่ะตอนนั้นเขามาจีบน้ำหวานแต่ น้ำหวานไม่เอา
เอางี้ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะซื้อบ้านหลังนี้เสร็จแล้วจะพาน้ำหวานไปทานอาหารอิตาเลียนกับเพื่อนๆของฉัน แกไปด้วยกันไหมล่ะ
อาหารอิตาเลียนเหรอ
พี่เขาจะคุ้นชินกับอาหารตะวันตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช้มีดใช้ส้อมเป็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างบ้านหลังนี้ พี่เห็นเขาประกาศขายมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ
อืมน้ำหวานว่าก็ดูน่ารักดีนะคะบ้านย้อนยุคแบบนี้เนี่ย อีกอย่างราคาก็ไม่ค่อยแพงด้วยแค่ห้าล้านเองค่ะ
ถ้าน้ำหวานชอบเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขุดสระว่ายน้ำส่วนตัวให้ตรงนี้เลย
อุ้ยดีจังเลยค่ะน้ำหวานจะได้ใส่บิกินี่ว่ายน้ำให้พี่ดูทุกวันนี้ค่ะ
งั้นแสดงว่า น้ำหวานตกลงเป็นแฟนกับพี่แล้วนะ
โอ้พี่ก็ใจเย็นๆสิคะ เอางี้ไหมคะ ไว้ถ้าพี่เนทซื้อบ้านหลังนี้เมื่อไหร่แล้วโอนเป็นชื่อน้ำหวาน แล้วตอนนั้นเนี่ยน้ำหวานค่อยตกลงเป็นแฟนกับพี่โอเคไหมคะ
งั้นหนูสัญญาแล้วนะ
สัญญาค่ะ อืมพี่ก็ต้องเข้าใจหนูนิดนึงนะว่าหนูเป็นผู้หญิงอะเวลาหนูจะเลือกคู่ชีวิตอะก็ต้องเลือกคนที่มีอนาคตร่ำรวยแล้วก็มีฐานะมั่นคงพี่ไม่โกรธหนูนะ
พี่จะโกรธหนูทำไมล่ะคะในเมื่อสิ่งที่หนูต้องการเนี่ยมันอยู่ในตัวพี่หมดแล้ว
อืม
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณรอบบ้านกันดีกว่าแล้วถ้าเกิดพี่เจอเจ้าของบ้านเนี่ยจะได้ถามเขาว่ามีส่วนลดอะไรบ้าง
ไปค่ะ
นะครับ
สวยจัง
ใช่ครับชอบเหมือนกันเลยอะ
ออกดอกสวยจังเลย
นี่นายเจ้าของบ้านอยู่ไหนอะฉันจะซื้อบ้านหลังนี้ เฮ้ยท็อป
เออเนทน้ำหวาน
นี่ท็อป เพื่อนร่วมห้องของพี่ น้ำหวานจำได้ไหม ไอ้นี่ไงที่มันตามจีบน้ำหวานอะ
อ๋อ พี่ท็อป ที่เคยจีบน้ำหวานตอนมัธยม น้ำหวานจำได้ค่ะตอนนั้นเขามาจีบน้ำหวานแต่ น้ำหวานไม่เอา น้ำหวานไม่ชอบคนจนนะคะ
ใช่ จนแล้วก็ไม่เจียม ยังคิดจะเด็ดดอกฟ้าอีกเหรอ
แล้วนี่พวกนายสองคนมาที่นี่ได้ยังไงอะ
ถามได้ ก็จะมาซื้อบ้านเป็นของขวัญให้น้ำหวานไง
นี่หมายความว่านายกับน้ำหวาน
ใช่ น้ำหวานกำลังจะตกลงเป็นแฟนกับฉันนายอยากซื้อบ้านหลังนี้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วนี่นายจะดูบ้านหลังอื่นด้วยไหมล่ะในหมู่บ้านเนี่ยมีบ้านอีกหลายหลังเลยนะ
ขอบใจนายมากนะ แต่นายไม่ต้องยุ่งดีกว่า เรื่องบ้านน่ะ คนรวยๆเขารู้กัน ส่วนคนที่อยู่สลัมมาตั้งแต่เกิดแบบนายน่ะ จะมารู้อะไร พอถึงรู้ไป นายก็ไม่มีปัญญาซื้ออยู่ดี
คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วนะ
โอ้ใช่สิ พี่ยังอยู่ที่สลัมเหมือนเดิมหรือเปล่าอะคะที่แบบมีกลิ่นน้ำกลิ่นขยะเน่าๆเหม็นๆนะคะ เออว่าแต่พี่ทำงานอะไรอะคะ แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นคนสวนใช่ไหมคะ แล้วต้องทำอะไรบ้างอะคะ ใช่พวกรดน้ำปลูกต้นไม้แล้วก็ขุดดินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เออพี่ก็ต้องทำทุกอย่างนั่นแหละจ้ะ
ว่าแล้วเชียว ดีจริงๆเลยนะเนี่ยที่วันนั้นหนูไม่เลือกพี่ ไม่งั้นหนูคงเป็นได้แค่แฟนคนสวนนะคะ แต่พี่ก็ต้องเข้าใจนะคะว่ามันไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกค่ะที่จะชอบผู้ชายจนๆไม่มีอนาคตอะค่ะ
ใช่ แกนี่จนไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ จนยังไงก็จนอย่างนั้น หัดดูเพื่อนๆเขาบ้างสิ เขาไปถึงไหนกันแล้ว หลายคนเขามีธุรกิจใหญ่โต แต่ฉันยังโชคดีหน่อย ที่มีธุรกิจของป้ารองรับ ตั้งแต่เรียนจบมา ฉันก็ทำงานที่บ้านมาตลอด ไม่เคยต้องลำบาก ยิ่งงานแบกดินแบกทรายแบบเนี้ย ฉันนึกไม่ออกเลยว่ะว่าต้องรู้สึกยังไง
อ๋อถ้างั้นก็ฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ
แหมวันนี้นี่โชคดีจังเลยนะคะที่ได้มาเจอเพื่อนเก่าทำให้นึกถึงวันเก่าๆเลยอะค่ะอ๋อแล้วพี่จำได้ไหมคะที่ตอนนั้นพี่เอาดอกกุหลาบหนึ่งดอกมาขอหนูเป็นแฟนนะคะแต่ตอนนั้นหนูปฏิเสธไปคือจริงๆแล้วอะหนูไม่ได้เอาดอกไม้ดอกนั้นนะกลับบ้านด้วยนะคะหนูเอาไปโยนให้หมาหลังโรงเรียนมันคาบเล่นนะคะ
อ๋อโยนให้หมาคาบเล่นเลยเหรอ
แกนี่มันซื่อบื้อจังเลยนะที่จะจีบผู้หญิงใช้ดอกไม้แค่ดอกเดียว ที่จะจีบคนอย่างน้ำหวานเนี่ย แกไม่รู้จักรสนิยมของเขาเลยเหรอวะ แกจำดอกไม้ช่อใหญ่ๆที่น้ำหวานถือทั่วทั้งโรงเรียนได้ปะ มันของฉันเอง เพราะว่าน้ำหวานเขาน่ะชอบของแพง แล้วต่อจากนั้นทุกๆปีนะ ฉันก็ต้องหาของที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก ไม่ว่าจะเป็นแหวน กระเป๋าแบรนด์เนม แล้วอย่างวันวาเลนไทน์ปีที่แล้วเนี่ย ฉันก็พาน้ำหวาน บินไปที่มาลดีฟ ไปเที่ยวกันสองต่อสองเว้ย คนอย่างแกคงไม่มีปัญญาสินะ เอางี้ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะซื้อบ้านหลังนี้เสร็จ แล้วจะพาน้ำหวานไปทานอาหารอิตาเลียนกับเพื่อนๆของฉัน แกไปด้วยกันไหมล่ะ
อาหารอิตาเลียนเหรอ
วีจะดีเหรอคะ พี่เขาจะคุ้นชินกับอาหารตะวันตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช้มีดใช้ส้อมเป็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะ แต่จะให้สอนกันตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ
เอานะ ฉันแค่อยากให้แกได้มารู้จักกับเพื่อนๆของฉัน แต่ละคนน่ะมีหน้าที่การงานใหญ่โตมาก อีกอย่างนะ connection นี่หลากหลายเลย เผื่ออนาคตของแกเนี่ย จะดีแบบพวกฉันบ้าง
คุณท็อปคะ ช่วยเซ็นเอกสารให้พิมพอหน่อยได้ไหมคะ
คุณท็อปเหรอ น้อง ไอ้นี่มันก็แค่คนสวน ทำไมต้องเรียกมันคุณด้วยล่ะ
ดูเหมือนจะเข้าใจผิดนะคะ นี่คือคุณท็อปเจ้าของบริษัท renovate บ้าน โครงการทั้งหมด สามสิบ หลังค่ะ
เจ้าของบริษัท renovate บ้านเลยเหรอ
ล้อเล่นหรือเปล่า
ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ คุณท็อปคะ เพียงพอมีเรื่องจะแจ้งค่ะ บ้านหลังนี้หลังที่ สามสิบ ที่คุณท็อป renovate ปิดการขายได้แล้วค่ะ ลูกค้าเพิ่งโอนเงิน ห้า ล้านบาทมาเมื่อกี้เลยค่ะ พนักงานทุกคนดีใจกันใหญ่เลยค่ะ
ดีมากครับ คุณเพียงพอครับ นี่น้ำหวานแล้วก็เนทนะครับ เป็นเพื่อนสมัยมัธยมของผมเอง
สวัสดีค่ะ เออคุณท็อปคะ เพียงพอขออนุญาตเชิญเชฟอาหารอิตาเลียนจากโรงแรมคุณท็อปมาทำอาหารเลี้ยงพนักงานที่งานปาร์ตี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
เชิญเพื่อนของคุณท็อปไปด้วย ไปทานอาหารอิตาเลียนด้วยกันนะคะ
ไม่ต้องหรอกครับ พอดีเดี๋ยวผมก็จะพาน้ำหวานไปกินด้วยเหมือนกัน
อ๋อ แล้วเพื่อนของคุณท็อปนี่สนใจบ้านหลังนี้เหรอคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ตอนนี้บ้านหลังนี้ได้ขายไปแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อนของคุณท็อปสนใจฝากเบอร์ไว้ที่คุณพอได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโครงการใหม่คุณพอจะโทรติดต่อไป ตอนนี้คุณท็อปกำลังจะทำโครงการใหม่อีก สาม โครงการ renovate ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าราคาอาจจะสูงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ จาก ห้า ล้านเป็น สิบห้า ล้าน ไหวกันไหมคะ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อเพียงพอมาได้เลยนะคะ ที่เป็นเพื่อนของคุณท็อปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพียงพอมีโปรโมชั่นพิเศษให้ ยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะ คุณท็อปคะ งั้นเพียงพอขอไปเตรียมตัวจัดงานปาร์ตี้เลี้ยงพนักงานก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
พี่ท็อปคะ เนี่ยน้ำหวานว่าแล้วว่าน้ำหวานอ่ะจะต้องมองคนไม่ผิดจริงๆ จากตอนนั้นน่ะที่พี่ท็อปดูไม่มีอะไร แต่น้ำหวานรู้นะ ว่าพี่ท็อปอ่ะเป็นคนเก่ง มีความสามารถ จะต้องประสบความสำเร็จแน่ๆเลยค่ะ แล้วมาวันนี้พี่ท็อปก็ได้พิสูจน์ให้น้ำหวานเห็นแล้วว่าพี่ท็อปก็รวยได้ อ๋อว่าแต่ โครงการบ้านใหม่นี่อีกสามโครงการเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะโครงการใหม่พี่อีกสามโครงการเลย แล้ว พี่ก็ให้หมาเขาไปวิ่งเล่นในสวนดอกไม้พี่ได้ด้วยนะ งั้นพี่ขอตัวก่อนนะครับ จะไปทานอาหารอิตาเลียน
พี่ท็อป พี่เนทคะ เราไปกินอาหารอิตาเลียนกันนะคะ
ไม่โกงไม่กินแล้วเว้ย
เอ้า พี่เนท โอ๊ย